คลิปนี้ก็จะแสดงการตั้งค่าการปรากฏตัวของ Camtasia Recorder ขณะที่บันทึกคลิปวิดีโอหน้าจอ การตั้งค่านั้นก็ไปที่เมนู Tools Options ไปที่แท็บโปรแกรม มาดูที่ Minimize Minimize Recorder ก็คือการที่จะกำหนดให้ตัว Recorder หรือว่า Camtasia Recorder นั้นย่อในลักษณะแบบไหน If Recorder will be record ตรงนี้ก็หมายถึงว่าให้ย่อตัว Recorder ถ้าเกิดว่าในการบันทึกนั้น มันมีการบันทึกตัว Recorder เข้าไปด้วย คือตัว Recorder เนี่ยจะไปปรากฏในกรอบพื้นที่ที่เราจะบันทึกนะตรงนี้ก็ให้มันย่อลง แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่นอกกรอบตัว Recorder ก็จะไม่ถูกย่อ ถัดมาก็จะอีกตัวหนึ่ง always คือเวลาที่บันทึกเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในกรอบหรือหรือว่าอยู่นอกกรอบของการบันทึกเนี่ยก็ให้ย่อตลอด ส่วน never ตรงนี้ก็หมายถึงว่าไม่ว่าจะอยู่ในกรอบของการบันทึก หรือว่าอยู่นอกกรอบของการบันทึก ก็ให้ตัว Recorder นั้นปรากฏอยู่ตลอด ในกรณีที่ย่อแล้วไปไหนนะก็ดูที่ Minimize to เมื่อเราตั้งค่าการย่อเนี่ยก็คืออาจจะ always หรือว่า if recorder will be record เมื่อย่อเนี่ยจะให้ย่อไปที่ taskbar หรือว่า system tray เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเค ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะหมายถึงว่าให้ย่อไปที่ System Tray ถ้าเกิดว่าตัว Recorder นั้นไปปรากฏอยู่ในพื้นที่การบันทึกคลิปวิดีโอนั่นเอง